สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Meand Ning Angel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับ สไตล์เกาหลีนะคะ ก็คือ Lalisa นะคะ Lalisa แต่ว่าผมสีทองกว่านะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือวันนี้จะมีอุปกรณ์เพิ่มต้องมีพี่หมี นะคะ มีมงกุฎดอกไม้ ตรงนี้ไม่เหมือน Lalisa เลย เหมือนตุ๊กตานะคะ แต่ถ้าจะให้เหมือน Lalisa คือเท่านี้พอนะคะ ก็คือเป็นชุดเนี้ยที่เตรียมมาวันนี้ที่ที่เตรียมมาสำหรับการถ่ายรูปนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมเสื้อสีส้มนะคะ เตรียมเสื้อสีส้ม กระโปรงสีส้มนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงกระโปรงที่เรามีนะคะ แล้วเราก็มาต่อชายฟุ้งฟิงนะคะ ใช้ผ้าประมาณเมตรครึ่งนะคะ ซื้อมาต่อชายนะคะ จะได้อีกกระโปรงอีกแนวหนึ่งที่เป็นแนวของเราที่ไม่เหมือนใครนะคะ เราก็ เตรียมมานะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามอยู่ข้างในนะคะ ก็คือเอามา mix match คือทำให้การแต่งตัวของเรามันไม่โป๊แต่บางคนก็คือถ้าใส่เสื้อสั้นๆได้ก็คือไม่ต้องเลยนะคะ ตัวนี้วันนี้เลือกวิกผมสั้น เพราะว่าเป็นลุคที่ไม่เคยทำนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นลุคแบบนี้บ้างนะคะ ก็คือสไตล์เกาหลีลุคแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ผมยุ่งนิดนึงเดี๋ยวขอปรับเวลาจัดนิดนึงนะ โอเคมาเพื่อนๆสวยหรือยังนะคะ จะได้เริ่มถ่ายเลยนะคะ โอเคนะคะ สิ่งแรกก็คือถ่ายกับพี่หมีก่อนก็ได้นะคะ เป็นไง ตุ๊กตาไหม ถ้าไม่มีพี่หมีนะคะ ก็มีคนเดียวก็สวยได้เนาะ ก็เซ็กซี่ เซ็กซี่น่ารัก ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของมงกุฎดอกไม้เข้ามา ที่ว่าอยากให้ดูแอปเปิลดูสีสันสดใสนะ เป็นไง มันดูเบิกบานเนาะ อันนี้มันไม่เหมือน Lalisa หรอก มันเหมือน Meand Ning Angel นั่นแหละ แต่ว่าก็แบบใส่เข้าไปทำให้ชุดเนี้ย มันก็ดูน่ารักนะคะ ก็คือเป็นสไตล์สไตล์หนึ่งนะคะ ที่ว่าจะแนะนำเพื่อนๆในการถ่ายรูปได้อย่างสนุกสนาน ชอบแบบไหนก็เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะ แล้วถ้าเอาพี่หมีกับดอกไม้มารวมกันล่ะจะเป็นยังไง มันก็เลิศอยู่นะคะ มันเลิศอยู่ ได้ดูได้ได้เห็นไหมน่ารักดีอ่ะ นะคะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆนะคะ มีไหมเสื้อเสื้อที่เป็นแบบว่า แขนอ่าเป็นเสื้อเอวลอย ตัวนี้กำลังฮิตนะคะ แล้วก็เป็นจำจำบนจำล่าง แล้วก็เป็นกางเกงกระโปรงที่มีที่เราเก็บเอาไว้ค่ะ ตัวเนี้ยจุดของชุดเนี้ยที่ทำให้ชุดสวยก็คือกระโปรงตัวนี้นะ เพราะว่าที่เรามีอ่ะเราก็มาต่อนะคะ เรามาต่อชายทำให้เป็นชุดใหม่ว่าไม่งั้นเราเราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคะ นะคะ ก็สำหรับเรื่องของการถ่ายรูปแนวน่ารักนะคะ สดใสซาบซ่านะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาบายนะคะ แล้วก็สไตล์เกาหลีด้วยนะคะ รวมๆกันอยู่ในชุดนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะสนุกสนานกับการแต่งตัวกับการถ่ายรูปนะคะ ได้อย่างสนุกสนานนะคะ ก็ติดตามนะคะ ข่าวสารนะคะได้ใน YouTube นะคะ Selfie with Mobile By Meand Ning Angel นะคะ แล้วก็ติดตาม Facebook นะคะ Me and Ning Facebook dot com นะคะ ก็จะมีเรื่องราวมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะ เกี่ยวกับการแต่งหน้าวันนี้ทาปากสีส้มนะคะ แล้วก็ขนตาปิ๊งๆนะคะ ก็คือสีสันสดใสแก้มก็ส้มๆชมพูนะคะทำให้การถ่ายรูปของเพื่อนๆกับของอ่าไม่น่าเบื่อนะคะ เพราะว่าถึงเราถ่ายรูปสวย ถ้าเราแต่งตัวไม่สวย เราแต่งหน้าไม่สวย มันก็ยากนะคะที่จะถ่ายรูปสวย เพราะฉะนั้นจะต้องเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ต้องมีการแต่งแต่งตัวที่สนุกสนานสวย ทำให้เราถ่ายรูปได้อย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีวิธีการถ่ายรูปนะคะ การโพสท่านะคะต่างๆนะคะทำให้เราได้สนุกสนานนะคะ มีอย่างนี้เจ้าก็จะนำเรื่องราวต่างๆ เป็นความสนุกสนานในการถ่ายรูปนะคะ มาบอกเพื่อนๆ มาให้เพื่อนๆเล่าสู่กันฟังแบ่งปันนะคะ แล้วก็จะมีชุดหลากหลายสวยๆ หลายๆสไตล์มาให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้กลับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปหน้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ